บอกว่าเป็นทริปที่เกาหลีเหรอ
เพราะโซจูไงเธอ
เอาเหรอ
อ่า
เขามอมฉันนะเขามอม
เป็นทริปเกาหลีเหรอ
อ๋อ
ฉัน
เดี๋ยวเขามองฉันว่ะ
โซจูอีกแล้ว
รุ่นหล่อนคงไม่มีใครมอมได้แล้วล่ะ
ของหมอของขวัญกับพี่อู๋นี่คือคบกันมานานไหมครับก่อนที่จะแต่ง
ไม่นานค่ะคือ คบกันเนี่ยปีกว่าแต่ว่ารู้จักกันเนี่ยประมาณ3
ปีกว่า
ปีกว่าเกือบ4 ปี
เห็นกันเนี่ย3 ปีเกือบ 4 ปี
3 เกือบ4 ปีใช่
อ่า
แต่เห็นบอกว่าเจอครั้งแรกไม่รู้สึกว่า
ไม่คลิก
ชอบ
ไม่คิดว่าเขาเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นน้องชายของ
อืม
คือเราสนิทกับพี่สาวเขามาก
พึ่ง เออ
อ่า
เขาเป็นน้องชายเราก็รู้สึกว่าเขาเหมือนพี่คนหนึ่งอ่ะ
อืม
นิดนึงแค่นั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อืม
นะฮะพี่อู๋ตอนนั้นเห็นคุณหมอของขวัญนี่ชอบเลยไหมฮะ
แล้วมัน
ไม่ครับ
ก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ไม่ครับ
คุณ
เพราะว่า
เลือกเจอทีนี้แล้ว
การไม่
เรา
โอ้
เข้าใจการที่จะชอบหมอของขวัญได้เนี่ยมันจะต้องมีความอดทนสูง
อย่า เอาไอ้มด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 แกฉันเอง
จริง
เพราะไม่ใช่
ฉันเองนี่ฉันเอง
มันเป็นผู้หญิงเก่ง
สายปาร์ตี้
มันเป็นผู้หญิงแบบ
สุดอะเอาง่ายๆว่าเป็นคน
อ่า
ไม่ใช่
สุด
ๆมันยังไม่ถึงขั้นนั้น
มันเป็นสังคมจนแบบว่าจนเรารู้สึกเป็นเพื่อนดีกว่า
คือเราเจอกันเนี่ยเราเจอกันก่อนหน้าที่
หรือเปล่า
เราทั้งคู่ยังมีคู่กันอยู่ด้วยซ้ำ
อ๋อเห
อ๋อเห
เขา
รอ
รอ
ยังไม่ได้เลิกกับภรรยาเก่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ส่วนเราก็มีแฟนอยู่
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้น
คือเราเจอกันไปมาเนื่องจากว่าเขาสนิทกับพี่สาวผม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยเคยเห็นเคยอะไรกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้ค่อยคุยกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่า
แต่ฉันสวยซะขนาดนี้ยังไงเขาก็ต้องชอบฉันอยู่แล้วแก
แต่แกเก่งเกินนะ
<laughs>
ทุกวันนี้คือยังไงวะ
กลัวเขาไหมเมื่อก่อนกลัวเขาไหมคะ
ไม่กลัวครับ
ค่ะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแต่ถามตลอดเลยว่าเป็นอะไรมากไหม
แต่ชอบเตือนเขามากกว่า
อ๋อเตือน
อ๋อ
คือเข้าใจฉันเคยถามผู้ชายหลายๆคนนะ
อ๋อ อืม
ถามว่าทำไมว่าผู้หญิงเก่งๆแก ไม่ได้ชอบผู้หญิงเก่ง
อืม
เพราะทุกวันอย่างเงี้ยถือว่าผู้หญิงเก่ง
อืมใช่
อ่า
เก่งเพราะมันจะเร็วเกินกว่าผู้ชาย
ฉันเก่ง
ใช่
อือฮึ
ทุกด้านนะเธอ
และแรง
ฉันเก่งทุกด้านนะเธอ
อ่าฮะ นี่ไง
อืม
ชอบฉันไหมฉันเก่งทุกด้านนะจ๊ะ
แล้ว นะยิ่งเก่งทุกด้านผู้ชายจะยิ่งสอบแล้วนี่
ใช่
ดูเป็นผู้ชายแล้วสไตล์แบบดูปลาคาร์ฟ
อืมฮึ
ชอบประมูลปลาคาร์ฟนี่คงจะต้องแบบคนละสไตล์เลย
อ่า
คนละแบบเลยครับ
เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันสักอย่างเดียว
แต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยเชื่อป่ะ
อ่าฮะ
เขาบอกเขาเปลี่ยนคำว่าโอเคละคนอย่างพวกเราไม่ว่าจะเป็นหมอของขวัญเมื่อ
อืม
ไอ้แรงๆอย่างเงี้ย
จริงๆ
เชื่อไหม
อืม
จริงๆแล้วเป็นไง
ยิ่งแรงไม่ใช่ ยิ่งจะตีกรอบและ safety zone เราจะสูง
ใช่
อืมใช่จริง
อ่
คือกำแพง
จ
า
สูงแล้วยิ่งเอาความเหมือนกับว่าฉันแรงฉันอยู่คนเดียวได้
ริง
ทุก
แกใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
อืม
ฉะนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในถามว่าอยากต้องการคนเหมือนเธออย่างเงี้ยต้องการมีก็อยากแต่
ยิ่ง ก็อยาก
โอเค
ว่าพอรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินเนี่ยก็จะตีกรอบขึ้นมาเลยว่า
ให้
ช่างมัน
ไม่เอาก็ได้
สูงเอาไว้
อืม
ทำงานให้มันเยอะๆ
ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ใช่
หาเงินให้มันเยอะๆเข้า
อ่าฮะ
ทำงานหาเงินประสบความสำเร็จเรื่องนี้ไม่จำเป็น
ไว้ ไม่จำเป็นสำหรับ
โอเค
นั่นคือข้ออ้างที่ทุกคนที่ ถึงบ้าทำงาน
อืม
ใช่
ถึงแบบว่าอยากจะซื้อเราจะซื้อ
อืม อ่าฮะ
เราจะทำตั้งกำแพงให้มันสูงเอาไว้
ใช่
ว่าจะต้องเก่ง
อืม
ประสบความสำเร็จเอาอีกด้านหนึ่งให้มันโดดเด่นไปเลยเพราะว่าเอาตรงๆคือเรื่องความรักเรากำหนดไม่ได้เราดีให้ตาย
อืม
ใช่ว่าเราจะมีคู่ดี
ถูก
แต่ว่าความประสบความสำเร็จในการงานเนี่ยเรา
อ่า
control ได้
อืม
อืม
เจ๊เก็ตป่ะ
แต่เมื่อปุ๊บเจอผู้ชายคนนี้ปุ๊บ
ครับ
ความคิดเหล่านั้นแม่งทลายเลยเหรอวะ
คือเขาพิสูจน์หลายเรื่องมากคือก่อนที่จะต้องบอกว่ารู้จักเขาประมาณ
อ่าฮะ
3-4 ปีแต่จริงๆรู้ว่าเรารู้ว่ามีความมีเขาเรียก ว่ามีตัวตนอ่ะเขาเป็นคนยังไงเราเป็นคนยังไงเนี่ยรู้จักกันมาเป็น10 ปี
ว่าเขาเป็นคนแบบไหน อ่า เพราะว่ารู้จักผ่านพี่สาวเขาด้วยเจอเขาด้วยอะไร
ค่ะ
ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างคือมัน
ด้วยไปไหนด้วยกันเขาก็เลยรู้
สังคมใกล้กันเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแทนที่เราจะกลัวเขาว่าเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิดเขาต้องกลัวเราฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราถือไพ่เหนือฉะนั้นเกมนี้ดิฉันถือไพ่เหนือค่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
ฉันก็เลยกล้าออินเลยจ้ะ
วันแรกที่พี่อู๋ตัดสินใจคบคุณหมอวันนั้นเนี่ยเรามีความในใจไหมจะไปรอดไหมวะจะไปมีเคยถามตัวเองไหม
ครับ อืมไม่ได้ถามในลักษณะนั้นคือเป็นเวลาเราตัดสินใจทำอะไรเราก็ลองทำเลยครับ
ค่ะ
ใส่เลยเต็มร้อย
ใช่ครับ
อ่า
เต็มร้อยไหม
เกินร้อย
นี่พิสูจน์ความรักกันให้เห็น
เห็นบอกว่า
แต่ฉันว่าเธอได้ผู้ชายคนนี้เธอ soft ลง
จริงแบบว่าจริง soft ลงแต่ว่า
ฉันว่าเธอ soft เป็นคนละคนเลยอ่ะ
จุดที่แบบทำให้แบบว่า
แบบดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงจุดอะไรที่ทำให้สองคนเนี้ยแบบเห็นบอกว่าเป็นทริปที่เกาหลีเหรอ
แต่เขาโซจูไงเธอ
ทำ อ๋อเหรอ
อ่า
เขามอมฉันนะเขามอม
เป็นทริปเกาหลีเหรอ
อ๋อ
ฉัน
แล้วเขามองฉันว่ะ
โซจูอีกแล้ว
รุ่นหล่อนคงไม่มีใครมอมได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะทริปนั้นทำไมมันเกิดแบบ spark กันขึ้นมา
โซจูยูเอ็นมี
โซจู you and me ย่าพี่โซ
เล่าสิ
เอ
จู
อ
ใช่
โซจูโซจูละลายพฤติกรรมไม่ใช่ก็คือเราก็คุยกันมาสักแบบ
อ่าฮะ
ทำไมอะคุณ
อยู่ดีทำไมทริปเกาหลีแล้วถึงมันกลายเป็น
ให้ผมพูดมันก็ดูน่าเกลียดพูดเถอะ
อ่าฮะ คือทริปนั้นนี่คือไปเพราะว่าคุณหมอของขวัญนี่คือไปเที่ยวอยู่แล้วหรือว่าไปกับครอบครัวเขา
ตอนนั้นน่ะทัวร์ลงเรื่องอะไรวะสักเรื่องหนึ่งแล้วเรา
ช่วงโควิดไหม
โควิด
ทัวร์ลงติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยเรื่อง
อ่ะที่ทัวร์
อืม
อะไรสักเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วพี่สาวเขาเราสนิทใช่ไหมคะตอนนั้นเราไม่ได้สนิทกับเขาด้วยแล้วพี่สาวเขาก็เลยบอกว่าแกแค่หอบเสื้อผ้าแล้วกระโดดคือพอดีพี่สาวจะไปกับคนหนึ่งแล้วคนนั้นเขาถูก
ลงหนักมากๆ
cancel
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บแบบเขาก็เหมือนต้องนอนคนเดียว
อ่า
เราก็แค่ตีตั๋วเครื่องบินไปเรา
แล้วก็ตาม
โอเค
ก็ไปนอนกับเขาไปอะไรกับเขาได้ฟรี
อ๋อแม่นี่ทำได้อยู่แล้ว
อ่า
เยี่ยงนั้นเราก็บอกว่าพี่สาวเขาก็เลยบอกว่าแกตามฉันมาเหมือนแกเก็บเสื้อผ้าเหมือนไปหัวหินน่ะ
โอเค
3 วัน
เออ
อ่า
ไป
เราก็
ที่พักอะไร
เกาหลี
ไป
มีหมด
ไปเกาหลี
เกาหลีแต่ที่พักเขาเตรียมให้หมดเลยไง
เรียบร้อย
แค่ซื้อตั๋ว
เขา
อ่า
เครื่องบินอย่างเดียว
ซื้อตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวคือแล้วเอาสมองโล่งๆมาเลย
อืม
ให้ไปอยู่ในเมืองที่ไม่มีใครรู้จักหมอของขวัญจะได้แบบเหมือน
อ่า
refresh ตัวเอง3
ครับ
วัน
อ่า
อืม
แล้วทริปนั้นมีเขาด้วยแต่ว่าเขาก็นอนกับผู้ชายอีกคนหนึ่งไปนึกออกปะคะเราก็นอนกับพี่สาวเขา
อ่าฮะ โอเค ช่วงนั้นโสดทั้งคู่
โสด
โสดทั้งคู่
โสดครับ
เขาโสดเราโสด
โอเค
อ๋อนี่โสดอยู่แล้ว
timing ได้ไป
อืม
timing ได้
เจอกันไปที่เกาหลี
ทริปนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นทริปที่ spark กันเลย
ใช่ครับ
ไปมองทำไมถึงแบบตอนแรกก็มองเขาว่า
ทำไมได้ทำหน้ากันวะ
ใช่คือไปเจออะไรในใจว่าเออคนนี้แบบอ่ะน่าสนนะ
หรือว่าพี่อู๋ก็คิดว่า
อยากจะแบบอยากเป็นแฟนแล้วอยากคุยต่อ
โซจูเป็นเรื่องเหมือนกัน
ก็มีส่วนครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทานนะส่วนใหญ่เขาจะทาน
อ๋อมีส่วน อ๋
อ๋อเหรอเป็นคนไม่
ใช่ครับ
อ
drink ไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมาก
ผมเป็นคนเรียบร้อยมาก
แต่แม่นี่ก็ชอบ drink ไง
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ใช่
ละลายพฤติกรรมทำลายกำแพงกัน
ใช่ครับ
วันนั้นก็ได้เปิดใจกันทั้งคู่
ใช่ครับ
นิดนึงแล้วก็นิดนึงค่ะ
อ๋อ ฮะ
แล้วก็อายุอานามกันก็มากกันแล้ว
รุ่นอย่างพวกเราหยุดแอปแล้ว
หยุดโอ้โหจีบกันไปจีบมาไม่ต้องเลยค่ะ
ชอบก็บอกว่าชอบ
ใช
ชอบจ่บอะไรอย่าง
เออ
กินก่อนอร่อยแล้วค่อยสานต่อ
เงี้ย
โอ้โหกินก่อนด้วย
ยังไม่ได้กินนะ
ชอบตรงนี้แหละ
เอายังไม่ได้กินโอ้
ยังไม่ได้กิน
โอ้ยหมอ
ตายแล้วตายแล้วข้ามลงข้ามแล้วโอ้ค่ะขอโทษ
นี่ ให้เกียร ติพี่อู๋ด้วยค่ะเขาบอกเขายังไม่ได้กินค่ะ
พี่อู พี่อูตาลอยเนี่ย
ทีมนั้นยังไม่ได้กิน
ก็บอก
ช่วง
ยังไม่
ค่ะ
นั้นงง
ได้กินยังไม่ได้กิน
เพราะรู้อยู่เลยว่าคนเราถ้าสมมติ
แก ดูหน้าฉันดิฉันก็แอบออกไม่ออกแล้ว
มันจะเติมเต็มอ่ะมันจะคนเรามันจะเติมเต็มคือไงรู้ไหมซื้อของเยอะๆซื้อกระเป๋าเยอะๆซื้อ
มัน
เออ
เพชรเยอะๆ
เบื่อ
เออ
ฉันซื้อจนฉันไม่มีที่เก็บแล้ว
จนวัน ถูกจนแบบว่านั่นคืออะไรรู้ไหม
อืม
คือสิ่งที่แบบรู้แล้วว่าจะไม่ต้องมีลูกแล้ว
อืม
อืม
ทำยังไงถึงได้ลูกคะพูดกับเขาไป เอาคุณพ่อก็คือตอน
ทำบ่อยๆครับ
<laughs>
<laughs>
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.